ครับสวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอล ทุกเพจทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพครับที่กำลังติดตามรับชม คลิปของอนันต์ออนทัวร์อยู่ในขณะนี้นะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งงัวคือเก่าล่ะพี่น้อง ครับท่านใดเด้อครับอย่าได้งัวไปเลี้ยงนะครับนี่ หาพันพ่อสอบเพิ่นครับหรือเห็นแล้วพ่นมาครับนี่พามาเบิ่งเอามื้อนี้นะครับเนาะ มื้อนี้เบิ่งงัวอยู่คอก
คอกวัวเรนเดียร์จ้ะ
ของงัวเล่นเดียครับ อ่ะ บ้านยังครับบอกเพิ่นเนี่ย
บ้านโคกสะอาดจ้า ตำบลประชาพัฒนา อำเภอวาปีปทุม มหาสารคามจ้ะ
ครับเห็นแล้วอยากได้มาหมองนี้เด้อครับเด้อพี่กัดอ้าววันนี้มื้อนี้สีผ้าเบิ่งอยู่ตามเทนอยู่เนาะสองโคมกับอีก
สามตัวจ้ะ
สามโต สองแม่ม่านอีกหนึ่งสาวเนาะ
จ้ะ
อ่ะมื้อนี้น้องเดีย
จ้า
เป็นผมนำเสนอเนาะ
จ้า
อ่ะมาผมมาพอกับเพิ่นครับนี่ครับสวัสดีน้องเดียครับ
จ้า สวัสดีจ้า
อืม อ่ะมื้อนี้เฮาเบิ่งกันไปตัวนี้ก่อนเนาะ
จ้า
อืมเบิ่งกันตัวแรกก่อนนะพี่น้อง นี่ครับตัวแรกตัวตำอิดตำกอเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ โอ้ลูกหนาเถอะตัวนี้แม่
จ้า
แม่ไทยได้เป็นบ่
แม่นจ้ะ
แม่ไทยมีขอบหูดำไหมพี่น้องนี่ นี่มีขอบหูดำน้อยๆ ขาหนา หลังก็ดำน้อยๆแต่ว่านมดี ชัดเจนดี เพื่อนลูกตัวที่ใดเพื่อนนอนนี่เนาะฮะ
ลูกตัวที่สองจ้ะ ใน
โอ้ ลูกตัวที่สอง
มีอั่นแม่ก็ผสมไว้นำจ้ะ
เอาแม่ผสมไปแล้ว
แม่นจ้ะ ผผสมโตไว้จ้ะ
โอ้ ผสมครบตัวไว้
แม่นจ้ะ
ท่านผ่านรอบไป
อ่า ก็เดือนกว่าแล้วจ้ะ
อืมเดือนกว่าเดือนกว่าท่านมาขึ้นอีกเนาะ
จ้า
ผ่านหนึ่งรอบครับผ่านหนึ่งรอบ เดือนกว่านี่เบิ่งลูกสาวเพิ่นนี่ครับพุ่นอะ อะไรมาเนี่ยครับ <laughs> ลูกสาว โอ
ลูกสาว้ห้าเดือนกว่า
หาเดือนกว่า
จ้ะ
ลูกพ่อได้หน่อยเนาะ
ลูกก็พ่อเดียวกันกับที่ อั่น ผสมไว้น่ะจ้ะ
โอ้ลูกโค้มโตกันโอ้หนาคักตัวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวเบิ่ง คุณหนา แม่สูงหลายปานใดนี่
แม่สูงร้อยสามสิบห้าจ้ะ
แม่สูงร้อยสามสิบห้าอ้าวบัดนี้ราคาพี่น้อง
ราคานะจ้ะ เปิดไว้ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทจ้ะ
ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับ
แม่
เอาครับนี่ แม่มันติดท้องเนี่ยมันบ่อยากให้ลูกกินนมมาได้นี่เนาะ ตัวลูกแม่นี่ให้ลูกงามอีหลีแบบปื๊ดหนาครับพี่น้อง อนาคตไกลเด้อครับแม่นี่พุ่นน่ะโอ้มาเล่นอีก <laughs> คุณตัวนี้แม่ เล่นกล้องอีก
คุณจ้าเชื่อง
เรียบดี ลึงเงาอาดหลาดได้ครับตัวนี้ น้ำโตแดงแม่ขาวแต่ว่าลูกแดงว่ะ โอ้แม่นี่เสียเพิ่นให้ลูก เครื่องเพิ่นดำเนาะเครื่องเพเพิ่นดำพุ่นน่ะ เพิ่นเลยให้ลูกสีแดงครับลูกตั้งโจโก้ดีดีพี่น้องน้ำโตเงาๆครับหนังหนาๆครับนี่สีแดงๆครับลูกสาวเพิ่น ประมาณหาเดือนตี
หาเดือนกว่าแล้วจ้ะ
หาเดือนกว่าๆน้ำโตดี พี่น้องเอ้ย แม่ลูกซื้อสองสีได้สามเลยเนาะ
แม่นจ้ะ มีลุ้นจ้ะ
มีรุ่นมีรุ่นเพราะว่ามันมันไปให้ลูกกินนมหรอไหมมันยันลูกแล้ว
จ้ะ
หาหมื่นเท่าไหร่ก่อน
ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทจ้ะ
หาหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท ยามมึงรอบๆก่อนเนาะ กกหางใหญ่ๆครับพุ่น พุ่นกกหางลูกเพิ่นหมู กกหางใหญ่แท้ปะ การย่างการเดินการเหินดีเอารับประกันทุกทื่นถอนนี่บ่มีเลยเนาะ
จ้ารับประกันตำหนิจ้า
อืมทุกประกันตำนี้คือเพิ่นแหละพี่น้อง โอ้ลูกเขาท่าเขาท่าครับคมนี่พุ่นเนาะ อยากได้ลูกหนาแดงๆเด้อพี่น้อง แดงๆหนาๆที่ บ่ใครมีเห็นมักง่ายปานใดเด้ โดนๆพอกันทีนึงเนาะครับเนาะ มันหายากไงพี่น้อง เริ่มหายากเขาทุกขณะขนาดนี้ง่วงก็ได้ ต่างคนก็ต่างเขาไปอยู่ในมือของคนหมดแล้วเนาะหมู่ ลูกงามๆจังซี่เนาะ
จ้า
อ่าพี่น้องที่พ่อนใดเด้อครับกำลังถามหา อยู่นี่แม่ขาวก็จริงอยู่ครับแม่นี่แต่ว่าลูกนี่เหลือรับประทานเลย เป็นแม่งัวที่ให้ลูกดีแม่นี่เนาะ นี่ละเสือเอาไปเป็นแม่พันธุ์ ต่อไปก็เป็นตาครับแม่นี่เป็นตาเพิ่นให้ลูกงามนะครับเนาะ
อืม
อ่ะคมที่สองน้องเดียวเนาะ
จ้า
คมนี่เป็นงัวแม่ลูกลูกผู้ลูกแม่
ลูกแม่คือกันจ้ะ
บัดนี้คมแม่นี่ลูกลูกลูกแม่ไอ้ลูกตัวที่ไหนเพิ่นนอนนี่
ลูกตัวที่สองคือกันจ้ะ
ลูกตัวที่สอง
ลูกเดือนกว่าจ้ะตัวนี้
อืม ลูกตัวที่สองเดือนกลัวแม่สีขาวลูกสีขาวปะ
จ้ะ
มาพามาเบิ่งรอบๆเนาะอันนี้ก็กำลังกินนมอยู่ได้ครับนี่ก็ได้นี่ แม่เพิ่นก็สิสูงอยู่หลายปานใดน้อยนี่เนาะ
สูงร้อยสี่สิบสามจ้ะ
อืมวัดเบิ่งแล้วเนาะ
แมนจ้า
สูงอยู่ร้อยสี่สิบสามพี่น้อง จักเดือนลูกสาวเพิ่นนี่
เดือนกว่าจ้ะ
โอ้นี่น้อยอยู่ตัวนี้เนาะ
จ้ะกำลังกินนมดี
โอ้ลูกบ้านๆเท่านี้ตัว
จ้ะเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงคือกันจ้ะ
โอ้เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงคือกัน ลูกตัวที่สองพี่น้อง หลังกำลังตี
จ้ะ
หลังกำลังสิเริ่มแตกได้ครับแม่นี่ลูกสาวเพิ่น นี่ นี่น้อยอยู่ตาฮัก <laughs> บัดนี้เฮาเปิดไว้ส่ำใดราคา
แม่ลูกนี่เปิดไว้สี่หมื่นหกพันห้าร้อยบาทจ้ะ
อืมสี่หมื่นหกพันห้าร้อยบาท
จ้ะ
แม่ลูกลูกแม่เนาะ
จ้า
เอาครับบัดนี้อนาคตดีดอก ลูกเพิ่นน้อยอยู่ลูกตัวที่สองเด้อพี่น้อง มาเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บเบิ่งตีนเนาะ นมก็ดีๆแหละครับนี่เล็บทั้งแม่ทั้งลูกดีหมดเลยเนาะ นี่ครับหน้าตา สูงร้อยสี่สิบสามเนาะ
จ้ะ
เป็นงัวไทยเฮาไทยกลางๆเด้อค่ะแม่เพิ่น
แมนจ้ะ
ลูกกับงัวไทยคือกัน ลูกสาวเพิ่นก็เป็นพ่อเพิ่นก็เป็นงัวคุ้มฝูงเนาะ
จ้ะ
พุ่นละ สามสี่เดือนน้องก็สิเริ่มแดงเนาะ
จ้ะแมน
นี่ครับอ๋อครับพี่น้องมักงัวแม่ลูกลูกแม่อีกตัวหนึ่งเด้อครับเด้อในราคาที่บ่แพง สี่หมื่นเท่าไหร่ก่อน
สี่หมื่นหกพันห้าร้อยค่ะ
นี่ครับสี่หมื่นหกพันห้าร้อยครับนี่ ได้งัวแม่ลูกลูกแม่ อีกบ่โดนครับนี่แดงจึ้งครึ่งก็ได้ลูก หลังแตกคนนี้พี่น้องว่ะหลังเริ่มตีครับพุ่นอะ หลังเริ่มตีเนาะโอ้กล้ามขากำลังสี กำลังสีมาตัวนี้ แข้งขาดีครับหน้าขาตรงดี ขาใหญ่ดีหัวหัวตัวนี้เนาะเป็นรูปขาใหญ่ๆพี่น้อง
จ้ะ
เป็นรูปขาใหญ่ๆ พ่อเพิ่นก็สิพอ พ่อสมควรอยู่แล้วเนาะก็สิงามเติบอยู่ละ อันนี้คมที่สองเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ไปเบิ่งเบิ่งแม่ม่านเนาะ ครับบัดนี้มาเบิงงัว แม่ม่านแม่ท้อง
จ้ะ
งัวไม่ได้ท้องกับพ่อได้ครับนี่
อันนี้ท้องก็พอคุ้มฝูงคือกันจ้ะ
โอ้เป็นเป็นท้องที่ใดในท้องมันน่ะ
ท้องท้องสามจ้ะนี่
ท้องตัวที่สาม
แมนจ้ะท้องเจ็ดเดือนแล้วเชื่องจ้ะ
โอ้ใกล้ออกกับตัวนี่
แมนเชื่องเชื่องจ้ะตัวนี้
เจ็ดเดือนแล้วพอนะ
แมนจ้ะ
อืมขอบหูดำงัวไทยเฮาเนาะ
จ้ะ
ขอบหูดำขอบตาดำได้พี่น้องนี่ สูงหลายไปเลยนี่
ตัวนี้สูงร้อยสามสิบหกจ้ะ
สูงอยู่ร้อยสามสิบหกพอนะนี่ครับตัวนี้สูงอยู่ร้อยสามสิบหกอืมเป็นงัวทองทองเลิกๆครับแม่นี่ โพนใหญ่ๆเนาะเป็นงัวโพนใหญ่ๆ
จ้ะ
สูงอยู่ร้อยสามสิบหก เจ็ดเดือนรับประกันแล้วเนาะ
รับประกันท้องจ้ะ
อ้าวตัวนี้รับประกันทองนะครับม่านมาแล้วเจ็ดเดือน ผู้ใดได้ไปกะล่อบดลส่งเพิ่นเป็น งัวพลๆจากน้อยครับอ้างดีๆ ง่วงสิให้ลูกงามกินหญ้าเก่งเพิ่นว่าซั่นเนาะ
จ้ะ
นี่ครับนี่
เชื่องจ้ะตัวนี้
สภาพเล็บสภาพหยังก็ดี บาทนี้เฮาเปิดราคาไว้ส่ำใดบาทนี้
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นหกพันบาทจ้ะ
สามหมื่นหกพันบาท
แมนจ้ะ
งัวแม่ม่านนี่ครับสามหมื่นหกพันบาทนี่พี่น้อง <laughs> อ้าวเนี่ยบ่ดนเด้อครับเนี่ย เจ็ดเดือนแปดเก้าเดือนอีกสองเดือนเนาะ
จ้ะ
คุยหลังดำนี่ครับนี่พ่อคุยหลังดำขาตรงหนอกตั้งหมดเด้แม่เนี่ย บ่ธรรมดาเด้ครับนี่ลูกออกมาคือสีแดงดีแท้นี่เนาะ นี่ครับสามหมื่นหกพันบาท ทองเจ็ดเดือนรับประกันทองครับเนี่ย
จ้ะ
กับคุณคุณจึงเชื่องครับเนี่ย ตาอยากได้ไปเป็นนอนเป็นได้อยู่ดอกครับบ้านเฮาเลี้ยงจังซี่ล่ะพี่น้อง ปัญหาน้อย การรักษาง่ายครับ เลี้ยงง่าย โตต่อมาบัดนี้เป็นงัวแม่แม่ม่านด้วยกันแม่นบ่
แม่ม่านหกเดือนจ้ะตัวนี้
โอ้ตัวนี้ม่านก็มันมันน้อยกว่าตัวมันน้อยกว่าตัวอยู่นี่เนาะ
จ้ะ
ตัวนี้ให้เพิ่นเป็นปีผ่านมาเนาะ
แม่นจ้ะเคยเป็นแต่ว่าตอนนี้หายดีแล้วจ้ะ
อืม ท้องใดนอนนี่นี่เนาะ
อันนี้ท้องสองจ้ะ
ท้องตัวที่สองคือกันเนาะ
แม่นจ้ะ
สูง
ตัวนี้สูงร้อยสามสิบเจ็ด
ร้อยสามสิบเจ็ด
แม่นจ้ะ
พอมันเดี๋ยวในท้องพอในท้อง
ท้องพอคุ้มฝูงบามันแดงคือกันจ้ะ
อ๋อ ท้องประมาณแดงเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะมันพามาเบิ้งลำรอบเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องแดงครับนมดีชัดเจน สภาพเล็บบ่มี เบี้ยวบ่มีสีเนาะพี่น้องเนาะกับโพนอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ ง้อโพนดีอีกตัวหนึ่งนี่ครับ ท้องตัวที่สองที่ท้องพ่อก็ทับพอคุ้มฝูงมากขึ้นกัน
จ้ะ
ท้องหกเดือน
แม่นจ้ะ
รับประกันท้อง
รับประกันจ้ะ
ในราคา
ราคาสามหมื่นสามพันบาทจ้ะตัวนี้
สามหมื่นสามพันบาท
แม่นจ้ะ
นี่หัวแม่ม่านเด้อครับเด้อบัดนี้ พี่น้องบ้านเฮาครับซื้อไปขุน ไปเลี้ยงไปท่อมเอาครับ ตัวต่อไปทับเลือดร้อยรถแบบนี้พี่น้องได้ไปเนี่ยเพราะมันอ่างดีเติบเด้อครับน้ำใต้น้ำลังเรื่องเห็นได้อตัวนี้ นะครับเรื่องยาวอัดลาดสุดปันเลยครับพุ่นน่ะ นมก็ดีชัดเจน เล็บ สภาพหาง งัวเครื่องแดง ให้ลูกแดงได้เฮือนครับ นี่ ไปรุ่นเอาตัวแม่ตัวผู้ในท้องตัวต่อไปพี่น้องมักพอได้ใช้เอาเด้อครับเด้อราคาบ่สูง
จ้า
พี่น้องมันเท่าซื้อเลี้ยงได้ครับเนี่ย ราคาบ่ฮอดเจ็ดแปดหมื่นหรอกครับงัวทองสามหมื่น อันแดงแดงงามเพิ่นก็หกเจ็ดหมื่นพุ่นเนาะ
จ้า
อืม จังซี่ล่ะเขาไปคุณไปท่อนเอาไปท่อมเอาครับพี่น้องไปคอยเลี้ยงเอา ออกมาทับตัวรุ่นเขาคอยเอาเลือดลอยใส่เอาครับก็ได้ดีขึ้นกันนั่นแหละ บัดนี้ตัวสุดท้ายเนาะ
จ้า
เอาครับบัดนี้มาตัวสุดท้ายเป็นงัว
เป็นงัวสาวพร้อมผสมจ้าตัวนี้
อืม อายุ
อายุสิบหกสิบเจ็ดเดือนจ้ะ
อืมประมาณสูงเด้
แม่นจ้ะ ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบสองจ้ะ
อืมสูงอยู่ร้อยสี่สิบสองโอ้ตัวนี้สูง
สูงจ้ะ
เอาพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งว่า แม่พันธุ์แม่บอกเด้อครับเด้อบัดนี้ เครื่องดำครับกกหางไง ฝ้อยหางหอดเครื่องแข็ง เรียบกันจีกันยืนสภาพจีบมาเลยครับเรียบอ่ะ ลึง อายุกับซ้ำเพิ่นบอกไว้เนาะ
จ้ะ
นาเพิ่นเบิ่งนาครับโอ้นานู่นตุนดีตัวนี้ไหม พูดอ่ะโอ้ เป็นงัวสีคนมักมักสีนี่
จ้ะ
สีดำดำพื้นแดงครับนี่ แดงกับดำผสมกัน นี่ครับนี่ มีแดงกับดำผสมกัน แดงบ่หลายปานใดเนาะ นี่ครับเป็นงัวสีคนมักครับสีนี่ โอ้ตัวนี้สูงเงาเนาะ
สูงจ้ะ
ได้สูงได้เงาด้วยครับตัวเนี้ย ซื้อไปก็อีกบ่โดนอีกประมาณสามสี่เดือนนี่แหละ
แม่นจ้ะ
เตรียมพอไปเลยไปเนี่ยพอได้
มักพ่อใด
งามใส่ไปเลยโอ้กกหางไหม กกหางไงสวยงามตัวนี้พูดอะ พูดอะ เบิ่งบาดย่างบาดเดินบาดเหินบาดขยับ บาดเยี่ยง บาดง่าย บ่มีทกบ่มีถื่นบ่มีถอนครับลึง ก็เห็นเลยครับผลเงาอาลาดตั้งแต่ข้างเพียพุ่นน่ะ สุดนมกักเลย นมดีจับหางพอดีพอดีครับ บ่มีตอกบ่มีติงเนาะบ่มีหูดบ่มา
จ้ะ
นี่ครับเอ้าพี่น้องบัดนี้แม่นี่ราคาครับขอราคา
ราคาเนาะจ้ะ เปิดไว้สามหมื่นสี่พันหกร้อยจ้ะ
สามหมื่นสี่พันหกร้อย
แม่นจ้ะ
อ้าพอแล้วบัดนี้ของงามๆงัวดำพื้นแดง นี่ครับดำพื้นแดงหลายคนหลายท่านมัก มันงาม เอาพอแดงทับเข้าไปดูลูกมาซ้ำจุ่มกุมครับนี่ ตกลูกตัวแมงมาหน้านานยนคือพอเดี๋ยวโอ้ย เงิน เตรียมรับทรัพย์รถ <laughs> ผู้ใดอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับนี่แม่นี่อีกตัวหนึ่งอ้าวมือนี่ ผ้าเบิ่งมากครับพี่น้องมักตัวใดบ่สิเป็นแม่สาวแม่ม่าน โคมแม่ลูกนะครับเนาะ อยากมาเบิ่งตัวจริงอยากมาจับมาสัมผัสตัวจริงกันมาได้นะครับคอกวัวเรนเดียร์นะครับเนาะบ้านโนนสะอาดตำบลประชาพัฒนา
จ้ะ บ้านโคกสะอาดจ้ะ
บ้านโคกสะอาดครับ
จ้ะ
ตำบลประชาพัฒนา อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับเบอร์ผมเผื่อให้ไปเรียบร้อยนะครับติดต่อมาครับ สอบถามมาเรียนมายามกันได้เนาะ อืม อ่ะน้องเดียวปะเนี่ยสุดท้ายท้ายคลิปเฮาฝากพี่ฝากน้องเฮาเนี่ย
จ้าน้องเดียกับฝากคอกวัวเรนเดียร์เลยเด้อจ้าถ้าเบิ่งแล้วมักโตใดอยากได้โตใดไปเลี้ยงกะให้ฟ้าวโทรมาเลยเด้อจ้าเพราะว่าคลิปที่แล้วนี่ลูกค้าซ่าก็เลยบ่ทันกันเนาะจ้าก็คนเร็วเพิ่นก็ได้ก่อนก็ฝากติดตามเรื่อยๆเด้อจ้า
อืม อ๋อช่องทางการติดต่อคอกวัวเรนเบียร์เล่นเดียวเฮา มีช่องทางใดเนี่ย
กะมีเบอร์โทรศัพท์นะจ้าที่ขึ้นไว้ให้กะถ้าอยากเบิ่งรูปหรือว่าวิดีโอคอลมาเบิ่งโตงัวโตจริงกะสามารถ add ไลน์มาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้เลยจ้า
อืมอ่ะพี่น้องนี่แหละตามที่พี่น้องอยากมาเบิ่งตัวจริงกันมาได้อยากมาโทรทักถามมันเนาะ
จ้า
อ่ะสุดท้ายท้ายสุดนี้พี่น้องเนาะ ก็ฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามกดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับเนาะอันนั้นทั่วกับสิผ้าเบิ่งงัวราคาถูกๆไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง <laughs> งัวน้ำบานน้ำซองไปเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะมีงัวงามงัว ราคาแพงราคาบ่แพงเก็บกันไปพี่น้องนะ บัดนี้ก็พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะพี่น้องเนาะคลิปนี้ผมอนันต์ทั่ว คอกงัวเรนเดียร์กับน้องเดียกะสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า